สถานที่นี้คือโครังเค
วันนี้เราก็พามาเที่ยวโครังเคนะคะ วันนี้เป็นวันที่2ในการเที่ยว ก็นั่งรถจากนาโกย่าเข้ามานี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆกับ2ชั่วโมง นี่พระจันทร์ยังขึ้นอยู่เลยนะคะ <laughs> เห็นทั้งพระจันทร์ประมาณ 11 องศานะตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็คงจะเย็นขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็จะไม่มีแดด ตอนนี้ถ้าจะเห็นก็จะแดดแรงมาก แล้วก็อากาศเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้า ใบไม้ยังไม่ค่อยแดงนะคะ หน่อยๆ แต่ว่าอากาศดีค่ะ เย็นสบาย
ที่นี่คือหุบเขาโครังเคนะจ๊ะ เป็นหุบเขาที่ติดกับภูเขาอิโมริ ใกล้เมืองนาโกย่านะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นสถานที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีอันดับต้นๆของจังหวัดไอจิ ด้วยความหลากหลายของสีสันจากต้นเมเปิลเนาะ อยู่รายรอบหุบเขาแห่งนี้ จะทำให้แบบว่าสวยงามแล้วก็ โอ้ยสุดที่จะบรรยายเลยอ่ะท่านผู้ชม ใครมาที่นี่แวะมาได้เลยนะ อากาศดี อากาศบริสุทธิ์
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ โครังเค ถึงแม้ใบไม้เปลี่ยนสีจะไม่มาก แต่ว่าก็ดูแบบ โอ้มันมีความสุขอะเนาะ ฟินอะอากาศเย็นสบาย 11 องศา 10 องศา ประมาณนี้ ไม่หนาวมาก ไม่ร้อน ไม่หนาว ใส่เสื้อแบบประมาณอย่างนี้ก็โอเค ก็อยู่ในที่ร่มมือก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ น้ำตกกำลังสวยงามใบไม้กำลังดี ทุกคนแฮปปี้ค่ะก็ทำพิธี
ท่านผู้ชมเรามาถึงแล้วนะที่โอบาระ ซึ่งเราจะมาชมซากุระที่ สวยงามที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งในเมืองโอบาระในช่วงของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ จะมีการ จัดงานเทศกาลชมดอก ชิกิซากุระหรือที่เรียกว่าโอบาระชิกิซากุระนั่นเอง ซึ่งภายในงานนี้นะท่านผู้ชมจะมีการแสดงต่างๆ ให้ชมกันอย่างสนุกสนาน มีการออกร้านสตรีทฟู้ดตลอดจนร้านขายของที่ระลึกให้เลือกช็อปกันอย่างเพลิดเพลิน อิสระให้ท่านได้เก็บภาพด้วยนะ ประทับใจกับสีสันของซากุระ ซึ่งปีนี้มาซากุระก็ไม่ค่อยได้บานเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่เห็นเท่าที่ควรนะท่านผู้ชม
ฮะ